กติกาเกมเศษเหรียญตอบคำถามชิงรางวัลนะครับ มีคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ มีเวลาให้ตอบเพียงแค่ข้อละ สอง นาทีนะครับ และมีโอกาสตอบผิดได้แค่ สอง ครั้ง ถึงแม้คุณจะผิดเกิน สอง ครั้ง แต่คุณก็ยังไม่ออกจากเกม แต่ว่าข้อหลังจากนั้นคุณจะได้เงินเพียงแค่ข้อละบาทนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีตัวช่วยทั้งหมด สี่ ครั้ง ตัวช่วยที่ หนึ่ง สามารถโทรหาใครก็ได้ให้มาช่วยตอบ ตัวช่วยที่ สอง สามารถหันไปถามคนข้างหลังได้ ตัวช่วยที่ สาม ให้กรรมการใบ้ได้ ตัวช่วยที่ สี่ ให้กรรมการตัด choice ได้สอง choice เอาล่ะ เรามารับชมกันดีกว่าว่าเกมเศษเหรียญวันนี้เราจะได้พบกับใครในหัวข้ออะไร
ไปดูกันเลย
อี พี นี้นะครับแขกรับเชิญของเราก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับคือเจ้าของช่องของเราเองนะครับคุณอ้าม ก็คำถามที่ได้มานะครับเป็นคำถามของคุณคิงนั่นเอง นะครับคุณอ้าม
หัวข้ออะไรหัวข้ออะไรฮะ
หัวข้อภาษาใต้เบสิก
ภาษาใต้เพื่อนผมคนใต้หมดเลยนี่
ใช่ ใช่นี่เออ
แต่กูคนภาคกลางไอ้เหี้ย
ก็มันต้องยากๆหน่อยไงคุณเออ
อ๋อถ้าเอาคนใต้มาตอบมันตอบได้
ใช่
มันจะได้เงินเยอะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องตอบให้ได้
อืม สบายมากครับ
ครับ
เงินรางวัลสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดหนึ่งพันบาท
สบายมากยังไงก็ได้กูบอกเลย
อืมอืมอืม
ได้สิบบาทเลย
อืมอืมอืม
นะ
ภาษาใต้วรรณคำ
กลาง
โคมแปลว่าอะไรหนึ่งกะละมังสองโคมไฟสามชนล้มสี่นาฬิกา
รถชนกันนะโค้ง
จับเวลา
ที่คิดตอนนี้เลยนะเรื่องของภาษาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบตรงตัวมากไม่ได้
ครับ ครับ
อ่าโคมไฟเนี่ยตัดทิ้ง ไม่น่าเป็นไปได้
อ่า
โคมเนี่ยชนล้มโคมเนี่ยน่าจะเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ผมผมเคยได้ยินคนภาคกลางพูดแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับใต้วะแต่คนคนภาคกลางก็พูดกันว่าเออแบบโคมชนล้มโคมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะตรงตัวไปหน่อยเวลาอาจารย์ออกข้อสอบจะออกไม่ค่อยตรงผม
ครับ อืมอืม
มันมีมันมีกระมังกับนาฬิกาอันที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะคือกระมัง
ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงอ่ะ
คำตอบคือกระมัง
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
กระมังครับ
พี่จะคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
คำตอบที่คุณตอบมานั้นก็คือคำตอบที่ ผิด เราเล่นถูกครับ
เอ้า เหี้ย
เย้
คำว่าโคมโคมใช่ไหมโคม
โคมโคม
โคมมันแปลว่ากะละมังนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมพี่พี่ปะ
ยัง
ไม่ที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็คือคำมันไม่ตรงอันหนึ่งแต่ว่าความเป็นไปได้อย่างที่สองคือมันโค้ง
เดี๋ยวผมพูด
แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมได้เยี่ยมมั่วไปก่อน
เดี๋ยวผมพูดก่อนว่าว่าก็คือโคมเนี่ยเขาก็ต้องแบบว่าเวลาจะซักผ้าอย่างเงี้ยคนคนถามใช่ไหมคนคน
มึงควรใต้หรือคัดจมูกกันนะ
อ๋ออาจจะ
ไหนไหนลองไหนลองพูดแบบอ่าเฉลยเป็นภาษาอีสาน
คน ภาษาอีสานภาษาอีสานนะครับกะละมังก็คือกะละมัง กะละมังกับกะละมังเด้อ จังสั้นแหละครับ โอเค
จบแล้วเหรอ
มาต่อมาต่อข้อที่สองนะฮะ
เอ้า ไม่แล้วทำไมทำไมถึงเป็นโคมมีอธิบายไหม
เป็นก็ก็ภาษาใต้มาเป็นโคมไง
เออ
โอเคโอเคโอเค
ภาษาใต้ไง
โอเค
ไปต่อข้อที่สองข้อที่สองคำว่ากุ๊ก
ฮึ
กุ๊ก
ฮึ
กุ๊บ
กรุ๊ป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 
พูดพูด พูดถูกไหม
กรุ๊ป
กุ๊บ
กรุ๊ป
กุ๊บไงกับกุ๊บไง
โอเคโอเค
ครับคำตอบข้อแรกนะครับกรอบสองอร่อยสามกล่องสี่กระดูก
จำไม่ได้ครับ
อันนี้ก่อน
ครับ
กรุ๊ปเนี่ยมันมีความเสี่ยงคล้ายกระดูกกรุ๊ป
กรุ๊ป กรุ๊ป
กรุ๊ป
กรุ๊ป
กรุ๊ปคล้ายทั้งกรอบทั้งกระดูกแล้วก็ทั้งอร่อย
กลุ่มหรือเปล่ากลุ่มกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป
เป็นไปได้ แต่ไม่มี
กรอบอร่อยกระดูกกล่อง
อ่ะทีเนี้ยด้วยความที่คิดว่าอาจารย์เนี่ยชอบออกโจทย์อะไรที่แบบมันมาหลอกๆ
อือฮึอือ
ผมจะตัดเรื่องของอ่ากรอบทิ้ง
อ่า
กรอบได้ทิ้งเลยกระดูกเอาออกเลยเหลืออร่อยกับกล่อง
แล้วคุณจะตอบอะไรครับ
ผมขอตอบ กล่องครับ
เขียนความยิ้ม
ยิงใจคำตอบกล่อง
คำตอบที่ถูกครับ
ใช่เหรอ
เออ เงินรางวัลสะสมตอนนี้มียี่สิบบาทแล้วข้อต่อไปนะครับก็คือลูด
ลูด
ลูด
เออ
อย่า
อูรูด
ลูดลูดนะครับแปลว่าอะไรข้อแรกข้อแป๊บข้อสองลื่นข้อสามหลอดข้อสี่พลาสติก
โอ้ ยยากเลย
ไม่ใช่ลิปสติก
อ๋อลิปสติก
ลิปสติกไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลอดน่าสนใจ
อืม
รูดหลอดรูดหลอด
หลอดลูดหลอด
รูดหลอด
หลอดดูดนะหลอดดูดนะ
ลูด
หลอดดูดอุ้ยยากสัตว์อ่ะ
มีตัวช่วย
เฮ้ยแต่ลิปสติกดูเป็นไปไม่ได้
อ่ะ
คือถ้าจะตอบมันจะตอบลิปสติกแต่ขอคิดก่อนแป๊บนึง
ครับ โอเค
ลื่นตัดทิ้ง ลื่นตัดทิ้งผมคิดว่าพวกคำที่มันเพี้ยนๆเนี่ยหรือว่าแบบเขามีภาษาถิ่นของเขาเนี่ยหมายถึงเขาเขาว่าเพี้ยนคือหมายถึงว่าแต่ละถิ่นเนี่ยใช้ของตัวเองไงปะนะแบบแต่ละที่ของตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสิ่งของส่วนใหญ่นะเป็นสิ่งของก็ตอนนี้มีสิ่งของอยู่ประมาณสองอย่างใช่ไหมคือข้อหนึ่งกับข้อสี่ใช่ไหมลิปสติกกับท่อแป๊บ
ครับ
หลอดดูดด้วยนะ
หลอดโอ้โหเสียงก็เยอะอยู่เด้อผมเดาว่าลิปสติก
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
นั่นก็คือคำตอบที่
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้
โอ้ยยอดยอดไปตายได้แล้วไปตายได้แล้วเยี่ย
คุณไปไม่ได้ได้เลย
เยี่ยมีสามสิบบาทนะโอ้โหสัตว์เมื่อกี้สั่งข้าวมาไหมกูเลี้ยงเอง
เงินรางวัลสะสมสามสิบบาทครับ
ยอด
ข้อต่อไปข้อที่สี่
ที่กูมั่วเก่งวะเพิ่งรู้ตัวเลย
กูอ่านยากจังวะควิดตุง
ฮะ
ควิดตุง
ควิดตุง
เป็นตุง
ควิดตุง
ควิดตุงแปลว่าอะไรข้อที่หนึ่งควิดสองกระโดดสามกระทืบเท้าสี่ตีลังกาครับ
อันนี้ทฤษฎีเมื่อกี้ไม่สามารถใช้ได้ที่บอกเป็นสิ่งของ
ครับ
สิ่งของเนี่ยน่าจะใช้ยากแล้วผมตัดหนึ่งกับสามทิ้งเลยควิดกับกระทืบเท้าผมตัดทิ้งเลยมันมีความหมายที่ใกล้เคียงกับคำว่าโกรธใช่ไหมแบบควิดแบบควายจะควิดอะไรเงี้ยแบบกระทืบเท้าแล้วก็อะไรเงี้ยผมตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันเป็นไปได้ไง
ครับ อืม
ผมว่าความเป็นไปไม่ได้มากที่สุดคือตีลังกาผมคิดว่าตีลังกาคือคำตอบครับ
นั่นนั่นเป็นคำตอบที่ ถูกครับ เก่งนะเก่งนะ
เฮ้ยเดาเก่งมากอ่ะเดาเก่งมาก
ถุยข้อจะเป็นห้าใช่ไหมกูตีตั๋วไปภูเก็ตเลย
เออเออ
ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปนะ
ครับผม
คำว่าช่อ
โอ้ยดอกไม้ไม่ยากนะช่อไปดอกไม้ไง
ช่อคำตอบข้อที่หนึ่งช่อดอกไม้สองดอกเบี้ยสามเสื้อมัดย้อมสี่ขี้โกง
เฮ้ย ช่อโกงเหรอเออเนาะช่อโกงอะไรเงี้ยดอกไม้เนี่ยตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันมันอยู่ในที่ผมพูดเมื่อกี้มันอยู่ในเรื่องที่ผมพูดแปลว่าเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยตัดทิ้งเลยมันเป็นไปได้ไงตัดทิ้งก่อนเลยดอกเบี้ยช่อช่อดอกเบี้ยข้อสี่อ่าอะไรนะ
อืม ขี้โกง
ขี้โกงก็เป็นไปได้ข้อสามอ่ะ
ข้อสามเสื้อมัดย้อม
เสื้อมันย้อมมัดเป็นช่อตอนตอนทำก็เป็นไปได้มีไหนเป็นไปไม่ได้ไหม
ก็ถามคุณเราทำไม
<laughs>
เอาทำไมเรา
ผมขอตัวช่วย
ใช้ตัวช่วยอะไรครับ
เอ่อถามเพื่อนครับ
ขี้ช่อ
เอาเลยครับเปิดใช้ตัวช่วยถามเพื่อนครับ
คนไหนครับคนไหนก็ได้พูดมาเลย
อาจารย์ไป
อาจารย์ไปอาจารย์ไป
เยี่ยคนใต้หมดเลยสัตว์
แบบเหมือนโดนโดนด่าว่าขี้ช่ออะไรเงี้ย
หุย ดอกเบี้ยตัดทิ้งดอกเบี้ยมันจะไปขี้ช่อไม่ได้ข้อสามคืออะไรนะ
ข้อสามเสื้อมัดย้อม
เสื้อมันย้อมมันขี้ช่อไม่ได้ข้อสี่ผมตอบข้อสี่ครับ ขี้โกง
ขี้โกงเป็นคำตอบที่
โหย
โหดันจัดเลย
ถูกต้องครับ
ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากเลย
โอ้ขี้ช่อขี้ช่ออ่ะขี้ช่อ
ไม่โกงอะไรเลยเดาทั้งนั้นแหละตอนนี้
อุ้ยสบายเลยนะ
วิวิน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว
พี่กอมีมาท
สาว่าแปลว่าอะไรข้อที่หนึ่งยาวเป็นวา
อืม
สองกล่าวถึงผู้หญิง
อืม
สามไกลสี่ดูเหมือนว่า
เฮ้ยเฮ้ยผมตอบข้อสี่ เฮ้ยอย่างเงี้ยขอวิเคราะห์ก่อนได้ป่ะ <laughs> ย้อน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 วิเคราะห์ก่อนสาวว่าเนี่ยอาจจะแบบสาวว่าก็คือแบบเหมือนเพี้ยนๆมาจากสาวว่าคือพูดถึงผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนว่า สาวว่าวันนี้จะไปนี่นี่เออก็ได้อยู่นะ
ไม่ตายเลย
เฮ้ยเยอะก็ได้อยู่นะถ้าสาวว่าเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนถึงผู้หญิงอะไอ้สสาวว่าใช่ไหมแบบเหมือนเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงก็เป็นไปได้อาจจะเพี้ยนเพี้ยนจากสาสาวสาวสาวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซ่าซ่าหวาซ่าหวา
อ่า
สาวว่า
ทราบเหรอ
ซ่าหวา
ดูเหมือนว่าดีกว่าผมว่าตอบข้อสี่ดีกว่า
ข้อสี่ใช่ไหมครับ
เป็นเป็นไปได้น้อยกว่าสาวไง
นี่จะคำตอบไหม
ครับ
คำตอบของคุณคือคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้ โห สุดยอด
ถูกไปแล้วหกข้อเงินรางวัลของคุณตอนนี้หนึ่งร้อยบาทครับ
เฮ้ยหกข้อร้อยเดียวเหรอไม่ใช่หกข้อมันเท่าไหร่
หกข้อหนึ่งร้อย
ใช่หรอ
ข้อหนึ่งร้อยพิมพ์มาเนี่ย
โอเค
ให้ตัวเองน้อยจังวะ
ข้อต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดโกปี้
หืม
โกปี้
หืม
โก โกปี้โกปี้
กดได้กด
เป็นกาแฟครับเป็นกาแฟเป็นกาแฟ
กดได้กดได้ ตอบได้เหรอ
ยังยังเชี่ย
คำตอบข้อที่หนึ่งคือเดินทางสองรถไฟสามกาแฟสี่ขมปี
อุ้ย เฮ้ย กาแฟมีจริงเหรอ
มีมีจริงมีจริง
เฮ้ย
โอปิจิ
เฮ้ยถ้ามันมีแปลว่ามันไม่ถูกหรอกไอ้คิงมันเอามาหลอกเอาออกคอควายเอาออกข้อสี่ขมปี
ขมปี
ขมปี
ขม
ขมปี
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 ขมปีขมปีอ่ะ
ขมปีเป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้เป็นอันนี้ดูเป็นไปได้จริงๆที่แบบคนจะตอบจริงๆดูเป็นไปได้
อ่าอ่า
แต่ถ้าอาจารย์คนนี้ออกมาแล้วที่ผมตอบมาทั้งหมดหกเจ็ดข้อที่ผ่านมาถ้ามันเป็นตามที่ผมคิดเฮ้ยข้อนี้อาจจะมาหลอกอีกไงแบบเหมือนเหมือนมันรู้ว่าเราจะตอบอย่างนี้ไงกลมปี้ก็เลยถูกพี่
หมดเวลาจะหมดแล้วนะครับ
ผมใช้ตัวช่วย
ตัวช่วยอะไรครับ
ผมขอโทรหาใครก็ได้ครับ
โทรเลย
แม่โทรศัพท์อยู่กับแม่เปล่า ฮัลโหลครับ ขณะนี้คุณอยู่ในรายการเกมเศษเหรียญนะครับคุณมีเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีในการตอบคำถามโกปี้โกปี้นี่แปลว่าอะไรจ๊ะ
อุ้ยกาแฟแน่เลยอ่ะเพราะเหมือนเคยได้ยินนะกุปปี้กุปปี้อะไรอะ
มีแฟนนะ
โกปิโกโกโกปิโก้
กาแฟปะ โอ้โกปิโก้นี่แหละ
โกปิโก้กาแฟ
เสียงน่ารักเป็นแฟนยัง
จ้ะ
เสียอะไรนะ
เสียงน่ารัก
คิดว่าคิดว่า
เสียงน่ารักเลยครับ ไม่มีแฟนยังครับ
พ่อมึงไง
เมื่อกี้เมื่อกี้อาร์ตแม่ เมื่อกี้อาร์ตเมื่อกี้อาร์ต โอเคครับโอเคครับขอบคุณนะผมครับประเด็นคือแม่แนะนำอันที่กูเอาออก
ทำไมมีพ่อกูด้วยปะ มีพ่อกูด้วย
สวัสดีพี่พี่ชาย กบปี้กบปี้รถไฟครับ
ตอบรถไฟนะครับ เป็นคำตอบที่
ผิดแน่เลยเฮียถูกมาก่อน ถูกมาก่อน ไม่ทันแล้ว
ผิดครับ
เย้ยอะไรวะมันคืออะไรวะ
คำตอบที่ถูกต้องคือกาแฟฮะ
เอ้า
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วที่ที่กูบอกว่ามันจะสับขาหลอกอีกทีนึงโอ้ยเหี้ย
โกปี้โกปี้คือโกปิโก้
อุ้ย ทำไมกูไม่เชื่อแม่
โกปี้เป็นภาษาภูเก็ต
โกปี้คือภาษาอังกฤษคือ coffee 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 กลายเป็นโกปี้โกปี้ก็เป็นโกปิโก้โกปิโก้เป็น coffee
มึงไม่เชื่อแม่เราไง
เออ
ไม่เชื่อแม่เรา
แม่
ไม่เชื่อแม่
เป็นเป็นภาษาภูเก็ตนะไม่ใช่ภาษาใต้นะอันนี้เป็นภูภูเก็ตท้องถิ่น
โอเคโอเค
ลูกเกดท้องถิ่นอ๋อ
อืม
coffee โกปี้คนมีเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ร้อยหนึ่งเหมือนเดิมฮะ
เดี๋ยวกูเลี้ยงหมูท้า
โอ้ย
ข้อที่แปด
หมดหนึ่งพันแล้วอ่ะเสียดาย
นะครับหมอยคง ข้อที่แปดหมอยคงแปลว่าอะไรข้อที่หนึ่งผมหยิกสองขนตรงอวัยวะเพศสาม
ตัดทิ้งเลยเนี่ยตัดทิ้งเลย
รอคอยสี่ขนตรงข้าวโพด
เฮ้ยข้าวโพดน่าสนใจข้าวโพดน่าสนใจเพราะว่าบางที่เขาเขาเรียกไอ้ตรงขนข้าวโพดอะเรียกว่าหมอยด้วยบางบางที่อ่ะ
คุณจะตอบไหมครับ ใช่ใช่
เออ
คุณจะตอบเลยไหมครับเวลาจะหมดแล้วนะ
ต้องเอาพ่อมึงเลย
ยังไม่จับเวลาเลยยังไม่จับเวลาอ๋อจับแล้ว
ตอบเลยไหมครับ
สิบสี่
ที่ผมคิดนะผมคิดว่าไม่ข้อข้อแรกเลยก็ข้อสุดท้าย
ผมยิงอ่ะ
ผมว่าข้อสี่ผมว่าข้อสี่ดูเป็นไปได้ข้อสี่ดูเฮ้ย
ถ้าดูเป็นไปได้อาจจะไม่ถูก <laughs> ถ้าเป็นไปได้อาจจะไม่ถูก
ใช้ตัวช่วยจะจบแล้ว
เออตัวช่วยจะจบแล้ว
ยืนยันคำตอบไหม
ตัดช้อย
อ่าตัด choice ตัด choice ใช่ไหมฮะกรรมการจะตัด choice ขนตรงอวัยวะเพศแล้วก็
ทีนี้ไม่ต้องตัดในที่เรามีอะไรนะ
รอคอย
แม่เหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
มึงเข้าใจกูยัง
แม่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
มึงเข้าใจกูยัง
โอ้ข้อสี่
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกครับ
เสียอะไรนะ
ผลตรงข้าวโพดคือคงอ่ะแปลว่าข้าวโพดภาษาใต้
อ๋อใช่
เอาเหรอ
ใช่ไหมครับ
ใช่
จริงไหม
คน
ต่อไปฮะ
ครับผม
ข้อที่เก้า
เฮ้ยบ้าอีกสองข้อ
ฉากกล้วย
ฮะ
ฉากกล้วย
เกี่ยวกับกล้วยนะวะ
ใช่ปะ
เฉาก๊วยเหรอ
ไม่ใช่
จากกล้วยจากกล้วย
ฉากกล้วย
เอ้ยขนมจากกล้วยไงอะไรสักอย่างอ่ะที่เป็นขนมอ่ะ
จากกล้วยแปลว่าอะไรข้อที่หนึ่งปลาต้องโก
เฮ้ย
สองเสือสามมะม่วงสี่ขนมปัง
อันสองอันสามอ่ะเอาทิ้งเหลือหนึ่งกับสี่ใช่ไหม
ครับ
ข้อหนึ่งปาตังโกใช่ไหม
ใช่
เหมือนมีความเป็นไปได้ผมว่าไอชื่ออะไรเนี่ยมันจะเป็นขนมแล้วมันมีอันแรกกับอันสุดท้ายผมคิดว่าอันแรกเฮ้ยเฮียเอาอีกแล้วทฤษฎีถ้าแบบคิดว่ามันใช่มันจะไม่ใช่ไง
อืม
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอันแรกอะ
และนั่นคือคำตอบที่
ถ้าวางมาถูกก่อนแปลกูผิด
ยากเลยไม่ต้องฟังไอ้
เดินทางได้
ถูกครับ
อุ๊บ
ปลาท่องโกปลาท่องโก
ไอ้เหี้ย
โดดิดงดิโดดิดง
อันอันนี้ให้ความรู้หน่อยจริงๆปลาต้องโกะที่เรากินทุกวันนี้เขาไม่เรียกปลาต้องโกะเขาเรียกว่าจากโก้ยคนใต้เรียกถูกแต่คนภาคกลางเรียกผิดจริงๆจากโก้ยเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งไอปลาต้องโกะที่เรากินทุกวันนี้ชื่อหลักของมันคือจากโก้ย
อ๋อ เอาเหรอ
ว้าว
ข้อสุดท้ายของวันนี้
เฮ้ยกูถูกเก้าข้อเลยนี่หว่าถ้าถูก่ข้อนี้กูถูกเก้าใช่ไหม
ใช ไม่ใช่ข้อนี้คือเก้าไงถ้าเกิดเขาถูกข้อนี้คือเก้า
ก็ใช่ถูกข้อนี้คือเก้าใช่ไหมโอ้ยสถิติสถิติสถิติยังยังมีคนนึง
ใช่ครับ
ให้กูเต็มเลยมั้งไอ้
ข้อนี้กีดเหลง
หยินเล้ง
กีดเล้ง
กินเล้งกินเล้ง
กีดเล้ง
เล้งแซ่บดี
กีดเล้งแปลว่าอะไรคำตอบข้อที่หนึ่งกีดกัน
อืม
สองไอติมสามเฉาก๊วยสี่ปิ่นโต
อืม
โอ้ยยากโคตรยากโคตร
อันนี้มันใกล้กันไปหมดเลยไอ้กีดอะไรแรกเอาออกเลยมันมันเป็นคำตรงถ้าสมมติคำตรงนี้เขาจะเรียกเพี้ยนไม่ได้เหลืออะไรอ่ะตัวช่วยเหลืออะไรอ่ะ
ตัวช่วย
ใบปะ
ใบเอาใบเลยฮะใบเลยคำสุดท้ายแล้ว
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ไปไหนดีวะ ครับได้แล้วจะตอบไหมครับ
ผมขอตอบครับ
ตอบว่าอะไรครับ
ข้อสองไอติม
ทำไมคุณถึงรู้ครับ
ตีน
และมันคือคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอ้โอ้ยตั้งเก้าข้อเกือบปิด
วันนี้นะครับกรรมการไม่อดตายแล้วฮะ กรรมการไม่อดตายฮะ
เฮ้ยเชื่อกูเฮ้ยเดาภาษาไม่ยากถ้ามี choice
เก่งนะเก่งนะ
เออ
ถ้ามี choice ไม่ยาก
นะครับสำหรับวันนี้นะครับจบไปเพียงแค่นี้ครั้งหน้า อี พี หน้าจะเป็นใครรอติดตามชมทุกๆวันเบอร์ไปตัดเอง
มันเหลือเยอะไอ้
มันอันเก่าอันเก่าสำหรับวันนี้ผมและแขกรับเชิญนายอ้ำนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ